บทนี้จะเป็นเรื่องของหลัก Bijection ซึ่งคำว่าหลัก Bijection มาจากคำว่า the bijection principle หลักการนี้คืออะไร หลักการนี้มีแนวคิดว่าในบางครั้งการที่เราจะหาจำนวนของสิ่งของประเภทหนึ่ง เราอาจที่จะสามารถอ้างอิงจากของอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเราสามารถนับได้โดยง่าย ถ้าสองของประเภทนี้สามารถที่จะนำมาในลักษณะที่จับคู่กันได้ เราก็จะรู้ว่าสิ่งของชนิดแรกกับสิ่งของชนิดที่สองมีจำนวนเท่ากัน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราทราบว่ามีที่จอดรถหน้าอาคารอยู่ 50 ที่ วันหนึ่งมีรถในที่จอดรถทั้งหมดหน้าอาคาร แต่ละที่จอดรถมี 1 คัน เราก็สามารถสรุปได้ทันทีเลยว่ารถทั้งหมดมี 50 คัน โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนับจำนวนของรถโดยตรง สำหรับหลัก Bijection แล้วจริงๆ ข้างในนั้นมันมีหลักที่ซ่อนอยู่ข้างในสามารถแยกออกมาเป็น 3 ตัวก็คือ injection principle คำว่า injection ก็คือฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ถ้ามีฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จากเซต A ไปเซต B แล้วจำนวนสมาชิกใน A จะน้อยกว่าจำนวนสมาชิกใน B ในการอธิบายก็คือว่าการที่จะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 การส่งของฟังก์ชัน ห้ามที่จะส่งไปสมาชิกใน A 2 ตัวส่งไปสมาชิกใน B ตัวเดียวในลักษณะนี้นะครับ ดังนั้นมันก็จะต้องส่งไปคนละที่นะครับ คนละตัวกัน เพื่อที่จะรองรับการส่งของฟังก์ชันในลักษณะนี้ได้จำนวนสมาชิกใน B จะต้องมีมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนสมาชิกใน A ถัดไปคือ surjection principle surjection คือฟังก์ชันทั่วถึง ฟังก์ชันทั่วถึง ก็คือฟังก์ชันที่จาก A ไป B ก็คือทุกตัวใน B จะถูกส่งด้วยสมาชิกใน A ตัวอย่างถ้าเป็นภาพ เนื่องจากการส่งของฟังก์ชันจากเซต A นะครับ สมาชิกแต่ละตัวสามารถส่งไปได้แค่ 1 ที่ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชัน ในการที่สมาชิกใน A จะถูกส่งจากฟังก์ชันให้ครอบคลุมสมาชิกใน B ได้จำนวนสมาชิกใน A จะต้องมีมากพอก็คือมากกว่าเท่ากับจำนวนสมาชิกใน B และถ้าเรานำ injection และ surjection principle รวมกันเราจะได้ bijection principle กล่าวคือให้ A และ B เป็นเซตจำกัด ถ้ามีฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 และทั่วถึงจาก A ไป B แล้วจำนวนสมาชิกใน A ก็จะเท่ากับจำนวนสมาชิกใน B ข้อเท็จจริงนี้ได้จากหลักการ 2 ข้อข้างต้นรวมกัน ในการที่เราเลือกใช้คำว่าหลัก bijection ในคลิปการสอนนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราแปลตามราชบัณฑิตคำว่า bijection จะแปลว่าฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึง ดังนั้นถ้าเราแปลตรงตัวในลักษณะนี้มันก็จะยาว ดังนั้นจึงขอใช้คำว่าหลัก bijection ซึ่งกระชับกว่าไปก่อนนะครับ ทีนี้เราจะแสดงอย่างไรว่าฟังก์ชันที่เราสนใจนะครับ ที่เราสนใจนั้นเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงเพื่อใช้ในการนับ ตามปกติแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาบางอย่างมันจะง่าย เราสามารถที่จะมองว่ามันสามารถกลับไปกลับมาระหว่าง 2 เซตอันนี้ได้ ค่อนข้างเห็นชัดว่าเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึง แต่บางอันนะครับ บางอันสมมุติอย่างใครที่ศึกษาฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงในขั้นต้นก็อาจจะต้องแสดงจริงๆตามนิยามว่ามันเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงจริงๆ แต่เราอาจจะใช้ทฤษฎีบทต่อไปนี้ได้นะครับ ว่าให้ f เป็นฟังก์ชันจากเซต A ไป B นะครับ f จะเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงก็จะต้องมีฟังก์ชัน g นะครับ จากเซต B ไป A ที่ F composite กับ G เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์บนเซต B และ G composite กับ F เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์บน A นะครับ และถ้ามีฟังก์ชันในลักษณะนี้จริงเราจะเรียก G จากทฤษฎีบทข้างต้นว่าฟังก์ชันผกผันหรือ inverse function ของ f นะครับ ตามปกติเราจะนิยมเขียนแทนด้วย f นะครับ ยกกำลังลบ1แต่ตัวนี้ไม่ได้หมายถึง 1 ส่วน f แต่ว่าเป็นฟังก์ชันผกผันนะครับ ทฤษฎีบทข้างต้นนะครับ ใช้ความรู้ทฤษฎีเซตเบื้องต้นหรือพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ แต่ว่าจะทำความเข้าใจบ้างนะครับ เรามีเซต A นะครับ เรามีเซต B ฟังก์ชัน f นะครับ ผมขอใช้สีแดงนะครับ สีแดงส่งมาขออภัยสีเขียวนะครับ ส่งมาอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ อาจจะส่งมาในลักษณะนี้ เสร็จแล้วอันนี้คือฟังก์ชัน f แล้วก็มีฟังก์ชัน g นะครับ ส่งจาก b ไป a ในลักษณะที่ f composite กับ g f composite กับ g แล้วได้ออกมาเป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์แสดงว่ากลับมาที่เดิมนะครับ ฟังก์ชัน g ส่งด้วยตัวสีแดง ส่งด้วยลูกศรสีแดงส่งมาในลักษณะนี้นะครับพอมันเหมือนกับมันย้อนว่า f ส่งมาอย่างไรนะครับ g ส่งกลับไปที่ตัวเดิมนะครับ ดังนั้นการ composite กัน f ตัวสีแดงส่งไปด้านนี้ส่งกลับขออภัยเมื่อกี้คือ g นะครับ เสร็จแล้วส่งกลับด้วยฟังก์ชัน f ส่งกลับมาที่เดิม ก็คือได้เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์ทุกที่นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันก็คือว่าถ้าเราส่งจาก f ก่อนนะครับ ส่งจาก f คือเส้นเขียวก่อนแล้วส่งกลับมาแดงกลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้ก็ถือว่า GOF เป็นฟังก์ชันเอกลักษณ์บน A ถ้าเรามี G ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ทั่วถึงนะครับ กล่าวคือถ้าเรามีกระบวนการที่กลับจาก f นะครับ ย้อนกลับไปที่เดิมได้ ได้ฟังก์ชัน f ของเราก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Bijection ตัวอย่างนะครับ subset ของวงเล็บเหลี่ยม 3 มีกี่เซตนะครับ ทบทวนวงเล็บเหลี่ยม 3 ก็คือเซตของ 1 2 2 3 เราอาจจะทราบมาแล้วว่า subset ของวงเล็บเหลี่ยม 3 ก็คือจำนวนก็คือสมาชิกของ power set ของวงเล็บเหลี่ยม 3 นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดก็คือ 2 กำลัง 3 นะครับ หรือเราอาจจะแจงนับเลยก็ได้ว่า subset มีทั้งหมดกี่เซตนะครับ หรือใช้หลักการคูณทาง combinatoric ที่เราเคยเรียนมา กล่าวคือตอนนี้เรามีสมาชิกก็คือ 1 2 3 นะครับ ในการที่เราสร้าง subset นะครับ มันก็จะต้องมีสมาชิกใน subset เป็นได้ก็คือ 1 2 หรือ 3 ในการสร้างมันก็จะมีวิธีการก็คือว่า เราดูสมาชิกตัวแรกเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ เลือกหรือไม่เลือก อย่างใดอย่างหนึ่งได้ ก็จะมี 2 วิธีนะครับ สมาชิก 2 ก็เลือกหรือไม่เลือก สมาชิก 3 ก็เลือกหรือไม่เลือกนะครับ ดังนั้นก็จะโดยหลักการคูณจะมี 2 คูณ 2 คูณ 2 เท่ากับ 2 กำลัง 3 หรือ 8 แต่ว่าตัวนี้เรากำลังที่จะต้องการที่จะโยงไปกับหลัก Bijection นะครับ ตัวนี้ผมให้ A ใหญ่เป็นเซตของสายอักขระความยาว 3 ที่แต่ละหลักเป็น 0 หรือ 1 นะครับ โดยที่ให้ F วงเล็บ A เล็กเท่ากับเซตที่มีสมาชิกคือหลักต่างๆของ A ที่เป็น 1 ดังเช่นนะครับ เราทำมาให้ดูทั้ง 8 string เลย ก็คือ F 0 0 0 มันไม่มี 1 สักตัว ดังนั้นก็จะไม่มีสมาชิกในเซตที่กำหนดก็คือเป็นเซตว่าง ตัวนี้นะครับ ถ้าเรานับ 1 ทางขวาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ 1 อยู่ทางขวา ขวาสุดปรากฏว่าหลักมีหลักที่ 1 หลักเดียวที่เป็น 1 นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นเซตของ 1 อันนี้หลักเดียวที่ มีสมาชิกเป็น 1 คือหลักที่ 2 ตัวนี้ก็จะให้ค่า 2 นะครับ หรืออย่างตัวนี้ปรากฏว่าหลักที่ 1 หลักที่ 3 นะครับ เป็น 1 ตัวนี้ก็จะเป็นเซตของ 1 1 3 ทีนี้สมมุติว่าเรามองด้านขวานะครับ อย่าง 2 3 นะครับ เราก็รู้ว่ามันก็ควรที่จะกลับไปที่เอาละสมาชิกหลักแรกเป็น 0 นะครับ เพราะว่า 1 ไม่อยู่ หลักที่ 2 เป็น 1 เพราะว่า 2 อยู่ หลักที่ 3 เป็น 1 ก็แสดงว่ามันสามารถย้อนกลับมาที่ 1 1 0 0 ได้ ทุกตัวเห็นเช่นเดียวกัน ตัวนี้บอกว่าเห็นชัดว่า f เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงจากเซตของ A ไปเซตของสับเซตของวงเล็บเหลี่ยม 3 นะครับ จริงๆก็อาจจะต้องแสดงอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็จริงๆคือเราสามารถที่จะพิจารณาในลักษณะว่ากระบวนการสร้างของเรา มันสามารถย้อนกลับไปได้ตัวเดิมแบบนี้ก็ได้ เนื่องจากเซต A ใหญ่มีสมาชิก 8 ตัวนะครับ สายอักขระความยาว 3 ที่แต่ละหลักเป็น 0 หรือ 1 เราทราบแล้วว่ามันมีจำนวนสมาชิกคือ 2 กำลัง 3 นะครับ ฉะนั้นโดยหลัก Bijection ไอ้เจ้าตอนนี้เรารู้ว่าจำนวนสมาชิกใน A เท่ากับจำนวนเซตของสับเซตของวงเล็บเหลี่ยม 3 เพราะหลักการ Bijection นะครับ เราก็จึงได้ว่าในเมื่อ A มันมีสมาชิก 8 ตัว สิ่งที่เราหาก็มี 8 เซตนะครับ หัวใจสำคัญของการนับโดยหลัก Bijection เลยก็คือเราจะต้องหาเซตอีกเซตที่มันมีขนาดเท่ากับเซตที่เราสนใจนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสร้างฟังก์ชันที่สะดวกนะครับในการแสดงว่าเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงได้ และไอ้เจ้าเซตตัวนี้เราก็ควรที่จะรู้จำนวนสมาชิกของมัน ก็จะย้อนกลับไปว่าไอ้เซตที่เราสนใจมันจะมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ จากตัวอย่างข้างต้นนี้ขอนำไปสู่กรณีทั่วไปนะครับ ก็คือถ้าถามว่า subset ของวงเล็บเหลี่ยม n มีกี่เซตนะครับ ให้ A ใหญ่เป็นเราก็จะใช้สายอักขระความยาว ขออภัยตัวนี้ไม่ใช่ความยาว 3 นะครับ ความยาว n ที่แต่ละหลักเป็น 0 หรือ 1 แล้วก็ให้ B เป็นเซตของ subset ของวงเล็บเหลี่ยม n นะครับ ตัวนี้เรารู้แล้วแหละว่าจำนวนสมาชิกของมันก็คือ 2 กำลัง n จากบทหลักการนับเบื้องต้นที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผมก็จะสร้างฟังก์ชัน f ในลักษณะเดิมก็คือ fa นะครับ จะเป็นเซตที่มีสมาชิกคือหลักต่างๆของ string a ที่เป็น 1 นะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็น 1 0 0 1 0 0 ตัวนี้เราก็นับไปว่าหลักไหนที่เป็น 1 บ้าง อันนี้ 1 2 หลักที่ 3 เป็น 1 หลักที่ 6 เป็น 1 ดังนั้นสมาชิกส่งจาก f ก็จะเป็น 3 และ 6 เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราจะแสดงจริงๆแล้วเราสามารถเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ว่ากระบวนการนี้มันกลับไปที่เดิมได้ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อเดียวที่ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเราอาจที่จะพิสูจน์ว่ามันเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ทั่วถึงให้เห็นจริงๆอย่างละเอียดได้นะครับ ตอนแรกก็จะแสดงว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1ทบทวนนะครับ ฟังก์ชัน1ต่อ1ก็คือถ้า a1 ไม่เท่ากับ a2 แล้วนะครับ เจ้า f a1 กับ f a2 มันจะต้องส่งไปคนละที่นะครับ ก็คือจะต้องแสดงว่า f a1 ไม่เท่ากับ f a2 ตัวนี้ก็บอกว่าเนื่องจากว่า string 2 ตัวนี้มันไม่เท่ากัน แสดงว่ามันต้องมีหลักที่ต่างกันนะครับ มันจะต้องมีหลักต่างกัน สมมติว่าหลักที่ k นะครับของ a1 และ a2 ต่างกันนะครับ จะทำให้ k นะครับเป็นสมาชิกไม่ก็ของ fa1 นะครับหรือของ fa2 ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้า k มันไปอยู่ใน a1 แต่ไม่อยู่ใน a ขออภัย ถ้าหลักที่ k ของ a1 เป็น 1 นะครับ หลักที่ k ของ a1 เป็น 1 แต่มันต่างกันตัวนี้หลักที่ k ของ a2 เป็น 0 แสดงว่า k อยู่ใน fa1 แต่ไม่อยู่ใน fa a2 เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวนี้คือเราได้แสดงว่ามันเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1จากเซต A ใหญ่ไป B ใหญ่นะครับ ถัดไปเราจะแสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันทั่วถึงจาก A ใหญ่ไป B ใหญ่ ในการที่แสดงว่าเป็นฟังก์ชันทั่วถึงนะครับ ก็หยิบสมาชิกใดๆใน B ใหญ่มา สมมุติว่าผมเลือกให้มันเป็น B เล็กนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็น subset ของวงเล็บเหลี่ยม n นะครับ ผมก็จะเลือก string ในเซตใหญ่ A นะครับ โดยให้ string นี้มี 1 อยู่ในหลักที่เป็นสมาชิกของ B เท่านั้น นะครับ ตัวอย่างสมมติว่าผมให้มันเป็นสมมุติว่าตอนนี้ n เท่ากับ 5 นะครับ เสร็จแล้วผมมีเซต B นะครับ เซต B เท่ากับ 2 3 นะครับ ผมก็รู้ว่าตัวนี้ในเซต B นะครับ มันก็ B ใหญ่จะต้องมี 5 หลักครับ มี5หลักสมาชิกแต่ละตัวเป็น 0 หรือ 1 แต่ว่าตัวนี้จะได้ว่าหลักที่ 2 และ 3 เท่านั้นนะครับ เอามาจากตัวนี้ 2 และ 3 เท่านั้นที่เป็น 1 ซึ่งพอใส่เรามองย้อนกลับไป ถ้าเรามอง f นะครับ มอง f ส่ง string ตัวนี้มันส่งไปที่ไหน มันก็จะส่งกลับไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูว่าสมาชิกหลักที่ 2 กับ 3 เป็น 1 ดังนั้นก็จะได้เซตนี้นะครับ อันนี้คือเราทำเต็มรูปแบบ เดี๋ยวถัดๆไปเราจะไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะครับ กระบวนการสร้างเราสามารถเช็คได้ว่ามันสามารถเช็คได้ง่ายว่ามันเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ทั่วถึงแค่นั้นก็พอนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ว่าตัวอย่างหน้าๆนะครับ จะอาจจะเห็นได้ชัดกว่าการเขียนในลักษณะนี้นะครับ สรุปตอนจบเนื่องจากว่าไอ้เจ้า string นะครับ สายอักขระความยาว n ที่แต่ละหลักเป็น 0 หรือ 1 เราทราบแล้วว่ามีอยู่ 2 กำลัง n นะครับ A ใหญ่ของเรามีสมาชิก 2 กำลัง n แสดงว่าไอ้เจ้า b นะครับเซตของสับเซตของวงเล็บเหลี่ยม n นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 กำลัง n สมาชิก นั่นก็คือสับเซตของวงเล็บเหลี่ยม n จะมี 2 ยกกำลัง n เซต